In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt. I reassured that.
เราจะพากันไปที่ เกาะ อะไรเอ่ย เกาะหมู เกาะแมว เกาะ สุกรค่ะ
เธอจากไปอยู่กรุงไอ้หนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวง ตอนที่เธอจากไปพี่หวั่นไหวไม่เคยคลื่นเกรงกลัวเธอลืมก่อนกันเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทงละมองเทงไอ้เทงฮักคอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อ ไปอยู่กรุงได้ดีหนุ่มเศรษฐีก็มาปนอตุกหลอกแล้วมานั่งหน้างอรางวัลตีมันชี้คอเน็ตเดียวพอฮักคอไอ้เทงฮักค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 อฮักคอไอ้เทง คนกรุงเรียกลูกสองสั้นบ้านฉัน
อายาตัว อายาตัวหมุนไปว่าตัว ยกมือซ้ายก็ยกมือขวาน้องสายหน้าไปมาเราไปมาตีไก่เธอนั้นให้มากลางวัน มากลางวันให้เธอนั้นให้มากลางวัน มากลางวันเธอนั้นให้มากลางวัน มากลางวันเธอนั้นให้มากลางวัน โอเคผมไม่ใจไหนเลยเจ็บก็ช่างไปเลยผมมือกันสองคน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 อย่ามือกันนิ่งเฉยผมมือกันเต็มเลยผมมือกันสองคนเป็นมือน้องไม่เจ็บก็ช่างอะไรเจ็บก็ช่างอะไร
เธอจากไปอยู่กรุงไอ้หนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวง ตอนที่เธอจากไปพี่หวั่นไหวไม่เคย
นะครับ ขนาดเล็กนะครับก็ฝากว่า พรุ่งนี้ตอนเช้าต้องใจให้พูดพี่เล่นๆมีแค่สามห้องน้ำที่ใช้
ไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อ ไปอยู่กรุงได้ดีหนุ่มเศรษฐีก็มาปนอถูกหลอกเลยมานั่งหน้างอ รางวัลตีมันชี้คอเน็ตเดียวพอฮักคอไอ้เตงฮักคอ ฮักเป้งเป้งตัวเตงฮักคอฮักคอฮักคอไอเตงฮักฮักคอฮักคอไอเตงฮักฮักคอฮักคอไอเตงฮักฮักคอฮักคอไอเตงวอนให้เธอกลับมาหนุ่มบ้านนาจะได้ฟังเพลง เมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลง เมืองใต้จะไม่ว่างเวงคนใต้ต้องช่วยตัวเองจบเพลงตัวเตงฮักคอฮักคอฮักคอไอเตงฮัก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  ฮักคอไอเทง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูอาหารของค่ายกันนะคะ เป็นมื้อแรกนะคะ เมนูแรกจะเป็นผัดกะหล่ำปลีกับไก่นะคะทุกคน อันที่สอง นี่นะคะ แกงส้มปลา เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อปลานะคะ นี่ทุกคน เนื้อปลา แกงส้มกับ แตงอ่อนนะคะทุกคน นี่แล้วก็มี
ฮักคอไอเตงฮักคอฮักคอไอเตงฮักฮักคอฮักคอไอเตงฮักฮักคอฮักคอไอเตงฮักฮักคอฮักคอไอเตง
แต่รถดีแต่วิ่งไปวิ่งมาแต่ รถดีแต่วิ่งไปวิ่งมาชวบวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งไปข้างหน้า วิ่งไปข้างหน้า
กับผมนายสุภกิจสินชัยครับรองประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย ประธานสภาเด็กและเยาวชนภาค
ให้เกียรติได้ เชิญทางผู้ว่าราชการจังหวัด ให้มาพบปะน้องๆเยาวชนที่มาร่วม
เด็กคิด เด็กทำ เด็กนำ ผู้ใหญ่หนุน
โตขึ้นไปให้ได้เรียนในคณะที่หวัง ให้ได้ทำงานในสิ่งที่ชอบ แล้วก็
ทุกคนจะเป็นแกงไก่ใส่ฟัก แกงกะทิไก่คนอยากจะบอกว่าไก่เยอะมาก อร่อยด้วย แล้วก็จะมีแกงที่สองนะคะ จะเป็น ต้มจืดผักกับเต้าหู้นะคะ นี่ค่ะทุกคนน่ากินสุดๆเลย
หัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไหวไม่เคยคลื่นเกรงกลัวเธอลืมก่อนกันเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทงละมองเทงไอ้เทงฮักคอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อ ไปอยู่กรุงได้ดีหนุ่มเศรษฐีก็มาปนอถูกหลอกแล้วมานั่งหน้าง
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัด เยาวชนจังหวัดตรังของเรานะครับ ได้จัดกิจกรรมโครงการพลังเยาวชนจิตอาสาต้นกล้าดีแต้มสีสร้างสรรค์ แบ่งปันเพื่อนเรานะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่เกาะสุกรครับตำบลเกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ วันนี้นะครับเราได้ทำกิจกรรมนะครับ จิตอาสานะครับทาสีอาคารเรียนให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านแหลมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพบรรยากาศกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับน้องๆทั้ง4สีนะครับกำลังทำกิจกรรมกันอยู่เลยครับ ตอนนี้เขากำลังทาสีกันอยู่อย่างเมามันเลยครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์น้องคนนี้กันครับมาคนสวยมาเร็ว รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่ได้มาทำกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดตรังครับ
ค่ะก็สนุกมากค่ะ แล้วก็มีเพื่อนใหม่
ครับ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
โอเคขอบคุณนะครับ เก่งมากเลยมาครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เราแต่ สัมภาษณ์หน่อยเหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหมครับ
ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับสนุกดี
วันนี้มีจุดเป้าหมายว่าอย่างไรบ้างครับในการทำงานในวันนี้
ก็อยากให้สีโรงเรียน
อยากให้โรงเรียนเนี่ยมีสีสันที่สวยงามแล้วก็สำเร็จได้ทันเวลาทันท่วงทีเนาะขอบคุณครับเก่งมากเลยครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่ซันนะครับพี่ซันนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของสภาเด็กและเยาวชนนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันว่าพี่เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับ การที่สภาเด็กและเยาวชนของเรานะครับ ได้มาจัดกิจกรรม บนเกาะสุกรนะครับ ปีนี้ก็เป็นค่ายแรกของเราเหมือนกันครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ยินดีที่ได้มาช่วยนะครับของสภาเด็กนะครับจังหวัดตรังครับ
ครับ
ก็ได้มาแบ่งความสุขให้แก่น้องๆโรงเรียนนะครับที่เกาะสุกรหรือเกาะหมูนะครับที่บ้านเรานะครับ ก็ได้เห็นน้องๆทุกคนนะครับที่รักในจิตอาสานะครับมาช่วยกันบำรุงนะครับและช่วยกันแบ่งปันเพื่อน้องนะครับในค่ายนะครับที่เองก็
ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดตรังของเรานะครับพี่เจ๋งครับให้สัมภาษณ์หน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างกับค่ายแรกของปี
อ๋อ ถึงหน้าแล้วนะ
2568 ของสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดตรังครับ
อ่า ค่ายแรกเป็นค่ายที่ตื่นเต้นนะครับได้ลงเกาะ
ครับ
ได้ทำอะไรใหม่ๆเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ได้มาอยู่ส่วนตัวพี่ได้มาอยู่ที่นี่ก่อนค่ายวันค่าย1 วัน
มาจะเตรียมสถานที่
ใช่ครับ ได้ทำนู่นทำนี่ทำหลายอย่างครับได้จัดเตรียมค่ายได้จัดเตรียมที่นอนจัดเตรียมห้องน้ำให้น้องๆดึงไฟทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้ครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ครั้งนี้นะครับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดตรังของเรานะครับไม่ได้มาทาสีที่โรงเรียนบ้านแหลมแค่อย่างเดียวนะครับเรายังไปทาสีให้กับบ้านของเยาวชนนะครับที่อยู่ห่างออกไปจากโรงเรียนประมาณ1 กิโลครับเดี๋ยวเราจะไปชมภาพบรรยากาศนั้นกันครับไปกันครับ ครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่บ้านของเยาวชนกลุ่มเปราะบางนะครับที่สภาเด็กและเยาวชนของเรานะครับได้มาทาสีบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมภาพบรรยากาศกันนะครับมาเลยครับ
เธอจากไปอยู่กรุงไอ้หนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวง ตอนที่เธอจากไปพี่หวั่นไหวไม่เคยครื้นเกรงกลัวเธอลืมก้อน
เดี๋ยวเราไปดูน้องๆกันดีกว่าครับว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ครับ ตอนนี้เขากำลังล้างแปรงอยู่นะครับ ก็รู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังพี่รามตอนนี้คือลงสีรองพื้นอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้เป็นสีรองพื้นครับสีรองพื้นตอนนี้ เดี๋ยว 99% เสร็จ เปอร์เซ็นต์เสร็จไปแล้วเดี๋ยวรอเก็บงานอยู่สักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวได้ลงสี
ครับ
ตามบ้านเลย
อีกไม่นาน
ตัวเล่าหวังเจ้าตั้งชื่อ ชาติหวังกำลังฝีมือ ต้องหรือยัง ไปต้องหรือยัง
ซึ่งจัดขึ้นนะคะเพื่อ สร้างจิตสาธารณะความสามัคคี และการพัฒนาทักษะที่เป็นประโยชน์
ใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี
มาหากินอยู่ในเมืองไทย ว่ามีเมียสวยใส่ไล อยู่กันด้วยกันสองคน มึงอย่าบิด
คนกรุงเรียกลูกสองสั้นบ้านฉันก็เรียกไอ้เท่งจนไรเคยตายน้องเน่งก้าวประตูปืนมองเจงเป้งเป้งตัวเต็งฮักคอฮักคอฮัก
ย้อนกันไป ย้อนกันไปย้อนขึ้นมา
เราก็มาทำความดีนะคะทำจิตอาสาที่ไปทาสีให้กับบ้านหนึ่งหลังใช่ไหมแล้วก็ทาสีโรงเรียนด้วย
นี่นะคะตอนนี้เรากำลัง